ถีบได้หมดนะครับถีบลำตัวถีบหน้าท้องถีบหน้าอกโอ้ยท้อแล้วครับ โอ้ยต่อยท้องนี่ครับ
โอ้โห ว่ายังไงครับ
ถีบจุกแล้วครับ
ว่ายังไงครับ
ถีบจุกแล้วโดนหมัดเข้าไปอีกครับ
โอ้โหวันนี้กะน็อกเลยครับมาคอสเป
เอาครับ
โอ้โห้ลูกนี้
โอ ยเอาครับนี่
โอ้โหต้อง
ลูกถีบลูกเตะเนี่ยโอ้ยนี่หมุนครับอ่าหมุนหมุนครับหมุนหมุนครับโดนหมัดอีกแล้วลูกหมุนลูกเตะ front kick จับจับแล้วโอ้ยเตะเข้าหน้าครับ แม่ นักสู้จากสงขลาก้าวแล้ว
ยังไม่มีอาการนะครับมาคอสเปเรร่าครับโอ้โหลูกนี้เตะสูงครับ
โอ้ย
เลือดก็ยังไหลมาเรื่อยๆครับมาคอสโอ้โหเจอหมัดครับสองหมัด ยังยืนอยู่ได้ครับ
มาแล้วครับ ครับจับมาคีบเสียบอีกทีนึงเอา
เดินหน้าลุยแหลกแล้วครับตอนนี้โอ้โหก้านคอครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
เครื่องติดแล้วอย่าพลาดนะครับอย่าโอ้ยแทงครับเป็นการ save อันตรายตัวเองด้วย ลิ้นกับฟันจะได้ไม่กระทบถีบได้หมดนะครับถีบลำตัวถีบหน้าท้องถีบหน้าอกโอ้ยท้อแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยต่อยท้องนี่ครับ
โอ้โห ว่ายังไงครับ
ถีบจุกแล้วครับ
ว่ายังไงครับ
ถีบจุกแล้วโดนหมัดเข้าไปอีกครับ จะถีบหน้าครับ front kick ยกจับต่อยหน้าต่อยหน้าครับเตะลูกนี้ครับ โอ้น่าจะแตกเพราะลูกนี้นะครับคุณมารุตครับ
แต่ก็เต็มขมับเลยนะครับนี่ครับดูกันชัดๆอีกมุมหนึ่ง เกี่ยวครับ รับหมัดก่อนแล้วก็โอ้โห
โอ้โหดูครับนี่ครับแตกเลยครับเตะทีเดียว นักมวยนี่ต้องตรวจเล็บมือเล็บเท้านะครับ กรรมการจะตรวจนะครับก่อนจะขึ้นสังเวียนเลือด อาจจะเป็นแรงกระแทกครับนี่ครับนี่ครับเตะกันสูงอยู่แล้วครับทางด้านของสมิงหนุ่ม เด็กเพียงสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
From the red corner สมิงหนุ่มสิทธิ์ดุมน้อย